ค่ะทำไมถึงได้เลือกมาเรียนที่นิด้าโคราชอะคะ
เพราะว่านิด้าโคราชเนี่ยได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วก็เรื่องความวิชาการครับความมั่นคงของนิด้าคือชื่อชื่อเสียงมานานแล้วเนี่ยครับผมก็เลยเลือกมาเรียน แล้วก็ที่เรื่องอย่างหนึ่งว่าอยากจะดูศึกษาว่าพฤติกรรมน้องๆเขาเป็นยังไงเพราะว่ารุ่นที่ผ่านๆมาเพื่อนผมก็เรียนหลายคนก็รู้สึกพอเรียนแล้วก็ดูแล้วเพราะว่าก็ผมสังเกตก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีมีหลักเกณฑ์ในการพูดแล้วก็มีวิชาการมากขึ้นนะครับผมก็เลยมาลองศึกษาดูครับ
แล้วองค์ความรู้ไหนที่เราได้เอาไปใช้ในการทำงานในปัจจุบันบ้างอะคะ
ครับผมโอ้ได้ดีมากเลยครับพอมาเรียนที่นิด้าแล้วเนี่ยเราได้ปรับระเบียบวิธีคิดเป็นขั้นเป็นตอนครับผมจากอาจารย์ผู้สอนโดยผู้ทรงคุณวุฒิทำให้เรารู้ว่าระเบียบการวิธีการคิดเขาเป็นยังไงเป็นระดับขั้นตอนนะครับเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านมีชื่อเสียงเฉพาะด้านทั้งนั้นครับ
ในฐานะที่พี่เบนเนี่ยเป็นประธานรุ่นเนี่ยรู้สึกประทับใจอะไรบ้างคะในนิด้า
ครับอันดับหนึ่งก็ประทับใจประทับใจสถาบันก่อนที่สามารถสร้างชื่อเสียงได้มั่นคงครับผมไม่มีคือพอเราไปพูดที่ไหนว่าจบนิด้าปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะได้การยอมรับแต่ถ้าถามว่าเรียนยากไหมก็ยากพอสมควรแต่พอจบมาแล้วมันเป็นความภาคภูมิใจของท่านที่จบเพราะตอนเรียนเราก็เราก็ค่อนข้างเครียดเครียดแต่เครียดไม่มากเท่าไหร่ครับ
อะไรที่ที่ทำให้เราแบบฟันฝ่าอุปสรรคระหว่างการเรียนมาได้คะ
ก็อาจจะเป็นเพื่อนๆครับเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์ที่ช่วยคอยสนับสนุนครับผมพอเราไม่รู้อาจารย์ก็จะจะคอยบอกเทคนิคครับแล้วก็เพื่อนๆช่วยกันเพราะว่านิด้าเราจะเกาะกลุ่มเราจะเกาะกลุ่มร่วมกันครับจะช่วยเหลือกันจะมีรุ่นพี่มาคอยช่วย support ให้คอยดูให้ครับผมแล้วรุ่นน้องก็คอยให้กำลังใจครับผมตอนแรกก็เรียนไปเรียนมาจะถอดใจอยู่เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าค่อนข้างเคร่งและเครียดเราก็ห่างการเรียนมานานครับพอเรียนไปเรียนมาได้พวกน้องๆมาช่วยรุ่นพี่มาช่วยก็ผ่านไปได้ครับผมก็เป็นความภาคภูมิใจจริงๆ
ขอสามคำเกี่ยวกับนิด้า
ครับ ขอสามคำนะครับรักที่สุดนิด้าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ